วันนี้เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบเก้า นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลครั้งที่ สามสิบเจ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ หอประชุมราชมงคล มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี รอบเช้าสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครมีมติมอบปริญญาบริหารธุรกิจดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แด่นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรี จากนั้นผู้แทนพระองค์มอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ระดับปริญญาเอกโทและตรีรวม สองพันเจ็ดสิบหก คน มหาวิทยาลัยมุ่งเน้นการผลิตและพัฒนากำลังคนให้พร้อมเป็นนวัตกรพระนครที่มีความรอบรู้มีความสามารถในการปรับตัวและรับมือกับความท้าทายได้อย่างรวดเร็วจัดการเรียนการสอนที่ทันสมัยรองรับอาชีพในอนาคต